ทุกคนนี่โรงแรมเบญจธาราคนออกวิฟ้าสวยเนาะ นะฮะคนออกไปทำงานกันหมดแล้วเมื่อเช้าอาหารเช้าข้างล่างเลิศอยู่นะฮะเป็นแบบแนวอาหารจานเดียวแล้วก็มีกาแฟกาแฟนี่ห้องนอนสบายๆค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเราจะออกจากห้องนี่ค่ะเบญจธาราไปแถวเขาเรียกเอราวัณหรือโรบินสันก็จะเดินชมวิวไปนะฮะจากเมืองดินสอพองเราไปเจออ๋อเดี๋ยวจะไปนี่ดีกว่า Coffee Ma เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่แถวนั้นเราไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะเพราะเขาบอกว่าเลิศมากนี่ค่ะห้องนอนเลิศอยู่นะฮะเลิศค่ะทุกคนเนี่ยห้องน่าอยู่มากดูสิฮะเดี๋ยวเราจะไปแถวฝั่งนี้เขาเรียกว่าเอราวัณใช่ไหมไปเอราวัณได้ใช่ไหม ก่อนถึงโรบินสันหรือว่าเลย
เอราวัณถึงก่อนโรบินสันจะไปหน่อย
เอาไปหน่อยหนึ่งเนาะได้เดี๋ยวจะได้เดินชมเมืองไปถ่ายวิวจากโรงแรมสวยๆไปขอบคุณครับ ฮันเดี๋ยวเราไปแถวเอ่อเอราวัณตรงนั้นที่บอกว่าไป Coffee Ma ฮะทุกคน เดินชมเมืองทุกคนจะพาทุกคนไปชมเมือง นะครับ นี่ฮะข้างล่างเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปจ้า นี้นะฮะบรรยากาศทุกคน เบญจธารา ไปเดี๋ยวฝนตกนี่หากเข้ามาในซอยเอ่อเขาสามยอดสามเอ่อซอยที่สามสิบเอ็ดนะเดินเข้ามาในซอยนิดเดียวเองทุกคน เบญจธาราทุกคน เราเดินอย่างเงี้ยฮะเห็นซอยไหมฮะเป็นถนนสมเด็จพระนารายณ์มหาราชถ้าเลี้ยวขวาไป สี่ห้า กิโลก็จะไปย่างเนยที่เราไปเมื่อคืนมา ถูกไหมฮะแล้วฝนตกหนักมากอาหารย่างเนยอร่อยมากแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราออกจะเลี้ยวซ้ายไปโรบินสันตรงตรงนั้นก็เรียกว่าเป็นเอราวัณซึ่งจะมีคาเฟ่ Coffee Ma อยู่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้มาเที่ยวลพบุรีจังเลยเพราะว่ามีอะไรน่าสนใจเยอะด้วยความที่ว่าในเมืองเขามีวานอนเยอะไง เหมือนจะโดนครองเมืองภาพพจน์ก็คือจริงๆนักท่องเที่ยวก็ชอบมาดูลิงนะให้เขาอยู่คู่บ้านคู่เมืองไปอย่างนั้นแหละเพียงแต่ว่าในตัวเมืองเนี่ยบางทีเนี่ยก็อยู่แบบโดนลิงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันซนนะฮะทุกคนคนก็เลยออกมานี่ฮะตามนอกเมืองตามเอ่อวงเวียนสระแก้ว ไม่ใช่สระบัวนะฮะสระแก้วแล้ววงเวียนสมเด็จพระนารายณ์ก็จะเป็นแนวแบบขยายเมืองมาทางฝั่งนี้ก็จะมีร้านรวงอืม นะฮะ อยากให้มาเที่ยวเมืองลพบุรีเพราะบางทีคนจะชอบไปไปไหนไปเหนือไปไหนปากช่องเขาใหญ่อะไรประมาณนี้การไปใต้ไปทะเลแต่ว่าพอลพบุรีคนจะนึกถึงว่ามีลิงแล้วก็อย่างดีก็ไปไหนฮะ ไป เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่งรถไฟไปเช้าเย็นกลับประมาณอย่างเงี้ยก็จะจะเป็นแนวนั้นไปก็แนวค้างคืนอยากให้มา เที่ยวกันเยอะๆฮะเพราะว่ามาแล้วเราก็ชอบนะเมืองลพบุรีเนี่ยแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์อย่างน้อยปีละครั้งสองครั้งต้องมาให้ได้เพราะงานกระท้อนหวานช่วงกรกฎาคมกลางกลางเดือนก่อนกลางเดือนแล้วก็งานแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในช่วงงานฤดูหนาวหาธันวา ก็มาเที่ยวได้มาพักที่เบญจธาราโรงแรมตรงนี้ก็ไม่ไกลจากโรบินสันไม่ไกลจากบิ๊กซีหาเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยฮะทุกคน นี่ฮะ โรงแรมจะอยู่ในซอย บุญถาวรเลยทุกคน นี่ฮะเขาสามยอดสามสิบเอ็ดนะฮะเดินไปตรงนี้ก็เป็นวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์ นี่ฮะโรงแรมเบญจธาราทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยฮะบิ๊กซีก็เห็นแล้วบิ๊กซีใหญ่บิ๊กซีเล็กแล้วก็ แยกเอราวัณเขาจะเป็นถนนเอราวัณเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเป็นยังไงถึงได้มีชื่อดังว่าเอราวัณนี่ได้ยินปกติได้ยินแต่ว่าน้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมแต่ที่ลพบุรี นะฮะเราก็จะมี ท้องที่ที่เรียกว่าเอราวัณถนนเอราวัณประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่จ้าบิ๊กซีลพบุรีนะฮะ เค เอฟ ทรง เค เอฟ ซี เอ็ม เค อันไม่ไกลจากโรงแรมเบญจธรานะฮะเบญจธราใกล้มากเดินออกมานะฮะ จริงๆแล้วจากตรงนี้ไปทะเลสาบชุบศรก็ไม่ไกลนะทุกคนเคยได้ยินไหม ทะเลสาบชุบศรจะเป็นพื้นที่ที่มีดินสอพองเยอะที่สุดของประเทศไทย นะฮะนี่หาบิ๊กซี ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาจากทุกคนไม่ไกลนะฮะจาก บิ๊กซีจากเบญจธาราเมื่อกี้ฮะทุกคนจ๋า นะเราพูดถึงเรื่อง ลพบุรีก็ต้องพูดถึงคำขวัญใช่ไหม นะฮะวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองลือเรื่องอะไรนะ เมืองเอ่ออะไรนะลองต่อซิใครจำได้บ้าง เมืองดินสอพองอะไรประมาณนี้พูดถึงดินสอพองก่อนดีกว่าเพราะว่าดินสอพองบางคนไม่รู้จักนะ มีสรรพคุณอะไรยังไงทำให้ใบหน้าผ่องแผ้ว ทำมาจากอะไรทุกคนรู้ไหมเขาบอกว่าทำมาจากดินดินเหนียวผสมกับเอ่อแคลเซียมคาร์บอเนตนะฮะ นะฮะเป็นเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นิดนึงเขาเรียกว่าดินเมา ดินสอพองถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าดินเมาเมาออกเสียงแบบอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะฮะ เอามาทาหน้าแต่ต้องเอาไปต้มฆ่าเชื้อก่อนอะไรประมาณนี้แล้วก็สรรพคุณเนี่ยเอาไปนี่ฮะเวลาเรากินไข่เค็มอ่ะทุกคนบางทีก็เอาดินสอพองเอาไปพอกกับเกลือแล้วไปพอกกับ เทคนิคการทำไข่เค็มหรือไปลดความเป็นกรดของดินเอาไปทำเป็นดินปูนขาวดินสอพองผสมกับปูนขาวหรือเอาไปฆ่าเชื้อในดินก็ได้ฉะนั้นสรรพคุณของดินสอพองเยอะแยะมากมายนะนอกจากจะทำให้ เราผิวพรรณดี ใช้ดินสอพองพอกหน้านะฮะก็จะมีสรรพคุณทางด้านเกษตรกรในโรงงานอุตสาหกรรมเขาก็ใช้ดินสอพองเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนประกอบในการผลิต สิ่งใดๆต่างๆหลายอย่างเลยนะทุกคน นี่คือลพบุรีเป็นเมืองดินสอพองมากที่สุดเขาบอกว่าแหล่งที่ดินสอพองเยอะที่สุดก็คือบริเวณทะเลสาบชุบศรทุกคนเฮ้ยตรงนี้ สระบุรีจากตรงจุดที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยอีกสี่สิบกิโลเองแล้วก็พระพุทธบาทสระบุรีอีกสิบห้ากิโลทุกคนใกล้มากใกล้กับลพบุรีมากๆทุกคน หันเบญจธาราไปนะฮะพระพุทธบาทสระบุรีแค่สิบกว่ากิโลเองนะ ไม่ถึงยี่สิบโลทุกคนใกล้มากๆนี่ฮะบิ๊กซีใหญ่นะฮะบิ๊กซีหนึ่งเมื่อกี้เราเดินมาเป็นบิ๊กซีสองไงฮะทุกคนอันนี้จะใหญ่กว่าตรงนี้เรียกว่าท่าศาลาทุกคน ท่าศาลาในเมืองลพบุรีนี่แหละนะฮะ โอเค นี่จะมีสองแถวนะฮะวิ่งตลอดเลยฮะทุกคน วิ่งผ่านโรบินสันโลตัสแมคโครนะฮะแล้วมีโรงหนังเมเจอร์ด้วยฮะเนี่ย ในที่สุดเราก็มาโซน night market ในซอยที่จะไปเอราวัณหรือว่าร้านทเวนตี้ทุกคน เป็นคล้ายๆกับเป็นร้านขายทุกอย่างยี่สิบบาททเวนตี้เดินเข้ามานะฮะเดินเข้ามาประมาณกิโลกว่าๆทุกคนก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวลงก๋วยเตี๋ยวเรือก้อยขมอะไรต่างๆเนี้ยฮะเป็นร้านโซน ตลาดนัดกลางคืนทุกคน นะฮะแต่จริงๆบิ๊กซีอยู่ตรงนี้เองอะเราอุตส่าห์เดินอ้อมมามันใกล้กันมากเลยนะถ้ามาจากหลังบิ๊กซีเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะทุกคนมันจะได้ชมเมืองบรรยากาศดีๆทุกคนก็ไม่ไกลจากเนี่ยฮะ นะฮะเบญจธาราทุกคนเดินมาประมาณกิโลสองกิโลสามกิโลอะไรก็ว่าไปนะทุกคนนะ คือทุกคนกลายเป็นว่านี่คือขยายเมืองมาถึงตรงนี้เลยอย่างเส้นที่เราเดินหน้าโรงแรมมาเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาถูกไหมถ้าเดินตรงไปอีกนิดก็จะเป็นโลตัสแมคโครโรบินสันเมืองเมืองลพบุรีขยายใหญ่มากทุกคน นี่ฮะนี่ขนาดซอยเลี้ยวเข้ามาตรงทเวนตี้เอราวัณนะยังจะเตรียมขยายกันมาได้ขนาดนี้ทุกคนดูสิร้านรวงมาเปิดกันแบบคึกคักมากๆเลย นี่ฮะทุกคนในซอยนี่ฮะ พร้อมขยายความเจริญมาอย่างไม่หยุดยั้งจริงๆฮะลพบุรี สวยไหมฮะตรงนี้ ไม่ไกลจากเบญจธาราเลยเดินมาสองกิโลประมาณอย่างนี้ฮะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศดูสิฮะของกินเพียบเลยแม้แต่ในปั๊มนี่คือขนาดในซอยนะที่เข้ามาเพื่อจะมาแถวเขาเรียกว่าเอราวัณทเวนตี้ลพบุรีฮะ ห้างทเวนตี้เป็นห้างคล้ายๆกับเป็นช็อปขายของยี่สิบบาททุกอย่างประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ฮะทเวนตี้ลพบุรีทุกอย่างยี่สิบบาทเขาบอกตรงข้ามจะเป็น Coffee Ma เรามาดูกันอยู่ตรงอันนี้ไงทุกคน ซ้ายมือ นี่ไงเจอแล้ว Coffee Ma เนี่ยฮะอ๋อนี่ไงร้านอาหารเวียดนามด้วยทุกคนมีทั้งแหนมเนืองก๋วยจั๊บยวนกาแฟสดเปิดแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเจอแล้วเดี๋ยวเข้าไป อี พี แรกเลยนะทุกคนจ้ะไปเข้าไป